มื้อนี้มาตามพ่อฝน มื้อวานเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นไปพ้อเต่าอยู่คูหม้องเพิ่นเกี่ยวหญ้าจับขึ้นมาพ้อเลข เห็นเลขเก้าสองอยู่หลังเต่าชัดชัดเพิ่นว่าเพิ่นเลยเอาสามตัวใส่เพิ่นเลยเอาศูนย์เก้าสองเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเสียดายลืมคิดพ้อว่าเต่าเป็นสามแล้วว่ะแต่ว่าเพิ่นถูกสองตัวบนเก้าสองอยู่ งวดนี้เพิ่นว่าเลขออกอยู่ขาเพิ่นตัวบักใหญ่ชัดชัดเพิ่นว่าเมิ่งเกิ่งอยู่สามมื้อแล้วบ่ทันลบอยู่เพิ่นว่า จะเป็นเลขตัวใดออกอยู่ขาลองไปติดตามกันได้เลยค่ะเปิดแล้วเด้อ
อ่าสวัสดีครับพ่อฝนครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ้าวพ่อก็ได้ยินข่าวว่าถือเลขหลายแท้
โอ้ยถือดวงว่าหลาย
ถือว่าหลายเดี๋ยวพ่อ
เออ
ได้มาจากไหนเหรอพ่อ
ได้มาเห็นอยู่เตาหั่นล่ะ
เอาเต้าฝันบ่หรือเต้าอันอีหลี
เตาอีหลี
อาดว่าจับมามาเลยเบิ่งนำเนี่ย
จับมาแล้วก็มาเบิ่งเลขเก้าสองป้าตัวเลขงามเลยปล่อยมัน
อืมอยู่ไสล่ะพ่อเขาสิไปนำจับเอาอีก
อืม
อุ้ยอยู่หน้าบักยัน
ปล่อยมันไป
เด้
ปล่อยมันไปแล้ว
หมายถึงว่าเราพอไปหน้าแล้วไปเห็นติ
เออ
เห็นแล้วจับพี่เบิ่งบ่
จับผีเบิงเอาด้วยไปเกี่ยวหญ้าพ่อมันเลยเออกมาให้เบิง
อืม
เลขเก้าสองงามงาม
เลขเห็นเลขสองตัวเลยแต่พอตัวตัวใหญ่ปะ
โอ้ยเห็นตัวสองตัวเห็นเลขสองตัวเลย
เก้าสอง
เก้าสอง
อ๋อ เนาะเต้านี่อ่าหมอรวยเห็นน้ำได้เขากันเด้มักเบิ่งเลขเต้าก็มักเขากันเลยผมตัวใหญ่
ผัดตีศูนย์ไหม
ศูนย์ใส่แต่ว่า
เออ
เต่ามันเป็นสามใส่
เฮ้ย น่าเป็นเอาสามแล้ว
สามใส่มันถือสามตัว
ว่าได้ไปหาเท่านี้ไปหาคือเล่าสิตีไอ้
ไม่จะตามไปเลย
เออ
สามชัดๆเลย
เอ้ย
อืมพอได้ยินเต้าในเก้าสอง
เออ
ก็เลยตีศูนย์ใส่
ตีศูนย์ใส่
ศูนย์มันจะใส่หรอวะ
จักแล้วขึ้นว่าเอาโลดนะเฮ้ยขึ้นก็บ่ถือกันแล้วว่า
เอ้ ยเวลาสามใส่เนาะ
มันเอาสามใส่ได้
เอาหลักฐานให้เบิ่งนี่
อืมบ่ได้ดอก
บ่ผ่าน
หลักฐานของเรา
มันเบิ่งบ่ได้มันเบิ่งบ่ได้อย่าไปเขาจะเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งบ่ได้ดอก
อืม
ก็เลยไปซื้อร้อยหนึ่ง
อืม
มันซื้อ
เขาเลยป่วยสิบบาทแล้วเอาเก้าสองเขาโลกเก้าสองให้
ซื้อย่างบ่กลับเลยแต่เขาตัว
เออ
ถือตรงๆเลยว่าครับซ้ำอ้าดแล้วบ่เว้าฟังเลยเนาะพอเนาะ
อืม ตัวเดียว ตัวเดียวพร้อมเนาะ
เออสกิดเอิ้นมารวยเนาะ
ฟันแม่นๆจังซี่บอกให้เด้อ
มันด้วยก็สิเอาสามใส่แล้วเด้อ
FC มีแต่ผู้ใจดีเด้เพิ่นหาแต่คนแม่นๆจังซี่ล่ะ
มันผู้ใดบอกสิได้เงินเด้อ
อย่าอย่าให้เอาแต่เงินไปให้ผู้อื่นหลาย
เขาลงนี่ไปเขาเบิ่งเขาถูกแล้วเขาก็นั่นน่ะ
อันนี้ว่าฟันต้องวัดว่าป่ะเนี่ยได้เลขต้องวัดอีกไหม
อันเดียวน้อยๆ
บ่ทันได้
ตัวจั่งซี้
ได้สิบอกดอกก็ได้
อืม
โอ้เดี๋ยวจะพอมาเหรียญน้ำเราไหม
ต้องมาเล่นน้ำพอแล้วไหมเนาะแล้วก็ได้แตะเลขเต่าเก้าสองตัวเดียวบอกกลับพร้อมพี่น้องเอ้ยนะครับสามตัวแล้วไปซื้อศูนย์เก้าสองอืมอ่าเขียนเขียนเลยมาแม่นแล้ว
เออ
ช่องนี้ช่องสองช่องนี้ไม่ได้ปล่อยข้ามขึ้นนี่เอาเงินไปให้เพิ่นเนี่ยนี่
อืม
เพิ่น FC เพิ่นฝากเงินมาให้สำหรับผู้บอก
บาทสามตัวซื้อบอกแพงแม่สองตัวซื้อสิบบาท เฮ้ยเป็นตัวอะไรวะกันนะ
เลขสามตัวมาเหรียญตัวละห้าสิบบาทคนเด้
เออธรรมดาเนี่ยสามตัวเด่นหน่อยเด้
แต่มันถือก็ได้สองหมื่นกว่าหมดแล้ว
บัดเลขสองตัวคือเอาน้อยแท้วะ
อืม สิบบาทเนาะโอ้ยบ่กลับจะเมียนไหมถือเซยเนาะเข้าเนี่ยว่าแม่นอุบาทพะโลดเด้อเนาะโอ้ยยังอยากพอได้เตาจังซี่เนาะ
เราสิมีดวงเราซื่อๆดอก
เออดวงเรากำลังมาเนาะเขามาตามมันเนาะไปตีเนาะมาหลังเนาะ
จ้ะ
อืมพอละ
ดวงเราสิมี
พอเราก็สันมีเลขดอก อืมตอนนี้มีตัวขึ้นมักอยู่ปะ
บ่ทันมี
ตอนนี้มีตัวขึ้นมักอยู่
กูได้กูได้มานำกูได้แล้วแม่มันรวย
ตัวไหนล่ะแม่
เออก็เก้าสองนี่ล่ะเพิ่นได้กูได้เต้า
โอ้มันว่า
กูไปเกี่ยวหญ้ากูได้เต้ากูเลยถิ่มเต้าให้เพิ่น
เออเออ
อยู่หน้าบักยันกูเลยว่าเอาอั่นเบิ่งเอาใกล้สิออกแล้วล่ะเลขมันสิได้ตัวใดว่าแล้วกูลงไปเอาหญ้าอยู่เด้บัดเพิ่นเลยเบิ่งอยู่ผู้เดียวบัดเบิ่งมาแล้วเพิ่นเลยว่าข้อยได้เลขเก้าสองงามงามบ่นะงามก็หาบ่โลดกูเลยว่า
เออ
เอ้ย
เอ้ย
บัด
เกียบเป็นหาบ
ออกของเราอีหลีแม่เราก็แม่น
เกียบเป็นหาบเอาอีหลีตัวนี้
แม่ แม่น้อยบอกว่าหามาเลยพ่อเอาเถอะ
แม่นอีหลี
อืมหาเอาเอาตกปุ๋ยไปใส่เอากูก็วาจั่งซี้ล่ะ
คิดว่าจะได้จักตีเป็นศูนย์เนาะเฮ้ย
แม่นอีหลี
โอ้ย
ตีสามบ่ใครแหน่
มันก็บ่แม่นหม่องสิ มันก็แม่น
บัดนี้เมื่อวานนี่
หม่องสิไปแวะหาศูนย์ปานนั้นเนาะ
อืม
บัดนี้เมื่อวานเราก็เอาเงินนำข่อยเรียนเพิ่นซื้อเลขสามตัวเพิ่นไปกลับกับเพิ่นโต๊ดนั่น
อืม
ต่อเต่านี่แหมมันจะเป็นศูนย์ได้จั่งใด
เปอร์เซ็นต์มันสิบบาทเด้อนั่นเขาก็ใส่เก้าสองให้อะ
ก็ยังบ่แม่นสามนี่
เนี่ยเป็นบ่ได้ติ
สามพัน
ว่าซั่นมันบ่ได้แม่ล่ะ
อืมเก็บอะไรเนาะ
เขาเอาเปอร์เซ็นต์ใส่ให้อันเก้าสอง
เออเปอร์เซ็นต์เอาใส่เก้าสองให้ได้บ่นะสิบบาทพะนะ
อืม ซื้อถ้าสามตัวเห็นเห็นเนาะตัวบอกละห้าสิบ
ตั้งเลขก็ไม่เลขอันซ้ำ
อืมเก้าสองเดียวกันแม่ไม่ได้ห้าบาทเดียววะ
ได้สามร้อยหกสิบบาท
แหมแต่เหลือตัวผู้เฒ่าเนาะ
ต้องมาถือร้ายได้ต่อ
มันถึง
ได้เลย
มันเป็นเลข
เลขข้างคาอีก
ได้ครึ่งค่า
เขาอั้นมาเขา เขาจ่ายครึ่งหนึ่งเขาบ่อั้นดอกเขาบอกว่าเขาจ่ายครึ่งเดียว
เพิ่นได้ครึ่งค่า
โอ้ย
ไปเลยได้สามร้อยหกสิบบาท
ธรรมธรรมดามันสิได้เจ็ดร้อย
ถึงสิบบาทเนี่ยมาหักเครื่องอีกเนาะ
เออ
มันจะเสียดายเนาะโอ้ยยายก็ไปเว้าคักแล้วหาเบาว่าซั่นพ่อใหญ่เลยซื้อหน่อยเลยมันบอกว่าซื้อเอาเท่าดอกซื้อได้หลายเออก็สิได้อยู่เด้
กูเห็นเต่ามันที่กวนว่าเพิ่นมักเบิ่งเลขอยู่นำเต่าดีพอเต่าแล้วมาให้เพิ่นซื่อๆได้บัด
แม่นข่อยก็มัก ข่อยก็มักมักไม่ยายเอามาข่อยเด้อพ่อใส่ก็ได้
เออ มือว่านี่ไปสอดหมวกมันยังพออีกอยู่ไหม
พ่อ ข่อยไปน้ำใดข่อยได้น้ำนั้นแหม
เออ
เฮ้ยเวียดเอามาข่อยน่ะเบิ่งเขาซ่องเขาซื้อเสีย
ดวงถือกันต้น
เดือกันกับเต้าอยู่
มันนั่นมันอยู่น้ำหญ้าแหมมันสนอยู่หญ้าแหม
อืมๆงวดนั้นก็ไปเห็นอยู่เตาเห็น 30
เป็นตามีเลขก็คือว่าอยู่
มันออกเลขเล่าลีพอดี30อืม ถ้าเขาเนี่ยไอ้พ่อเต้าเนี่ยมักมัก FC หรือถามหาผมเนี่ยหมอรวยน้ำเลยสิพ่อเต้าเขาว่า
ได้จื่อไว้อยู่นั่นแหล้ว
เออเออ
คำว่าเต่านี่ตีเป็นสามเลยสิตีเป็นศูนย์เป็นไปบ่ได้
พ่อใหญ่ก็มักว่า
ศูนย์ก็ได้อีพอให้เอาเก้า
เออ
พ่อใหญ่ก็มักเต่าคือ
ศูนย์
เออ
กัน
เก้าศูนย์หกศูนย์
โอ้ยมันจะเห็นของตายก็จังว่าศูนย์
บ่บ่หาเขาคอยตีว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขาเลยตีเก้าศูนย์เขาว่า
อ๋อ
แม่นอีหลีเด้ข่อยลองมาหลายเที่ยแล้วงวดนั้นเห็นว่าข่อยได้เต่ามาข่อยฝันเห็นเต่าที่ข่อยตีอันเห็นไข่เห็นพากับเต่าในในถ้ำไหมข่อยเลยว่าข่อยเห็นเต่าสองสามตัวแล้วก็มีไข่ไหมข่อยก็เลยว่าข่อย
ซื้ออยู่งวดนี้ซื้อเก้าศูนย์ลองเบิ่งอยู่
อืมมันออกหกศูนย์มันเข้าหัวมันถือคือเขาไงถือทั้งบนทั้งล่าง
บัดนี้เพิ่นยังว่าออกอยู่ขาเพิ่นเด้
เห็นแล้วพอออกไป
เพิ่นยังว่าอั่นศูนย์มางามแต่เพิ่นยังว่าอั่นเจ้าสิศูนย์หยังเพิ่นเลยว่าศูนย์เก้าเพิ่นก็ว่าจังซี่
นี่
เออ
ดอก
นี่ตึงเหรอพ่อเนี่ยมือนี่จะไม่ไหม้เจ้
เอาแม่เอาเอาคือเอาคือชัดแต่
อ๋อพวกเลย
อืม
ว่ามันศูนย์เก้าเลย
เห็นบ่
อ๋อ
จักสิแม่นบ่แม่นดอกรวยเพิ่นก็เว้าไปจั่งซั้น
เจ้ อืม
อืมเห็นบ่เห็นอยู่มันลบบ่ออก
ลูกก็บ่ออกไว้เออคือเป็นจั่งซี้วะ
เจ้
มันเป็นศูนย์หยังเออศูนย์เก้าอีหลีว่ะ
เอาแม่นบ่จะเห็นว่าอี
เห็น นี่เด็กเก้าแม่นบ่เก้าศูนย์
เออ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเก่าหั่นแหล้ว
อื
แม่นบ่ตามเราเบิ่งคือเป็นศูนย์ห้า
ม แม่นบ่รีบเบิ่งสิได้เขียนเลขให้พี่น้องอยู่เนาะเห็นเป็นเลขบ่นั่น
ศูนย์ห้าบ่เพิ่นดิ
นี่เก้าเก้าใหญ่อยู่
ติฮะ
ใหญ่ใหญ่เลย
เก้าหยังล่ะ
เนาะ
เพิ่นเลยว่าเก้าศูนย์มาว่าจั่งซี้
โอ้ยนี่โอ้ยอยู่มืดให้นอนนี่ก็ได้
เออ
มันมองแจ้งๆพี่ในสันดอก
เอออยู่เด้
เห็นบ่
นี่แม่มันเห็นชัดปานนั้นเอามาเบิ่งดู
โอ้ยมีมีความมาเบิ่งพี่คุณแก้มอยู่
มาเบิ่งนี่เฮ้ยแจ้งๆยามมาพี่นี่มองแจ้งๆ
มันจะได้พี่เลขช่วยกันเนี่ย
มันอยู่หม้องอ้ำพู้น
เอาพี่น้องเอ้ยว่าสิบ่ได้เลขได้อีกเด้อบัดนี้
เอานี่
เลขขึ้นขาพ่อใหญ่
นั่งนี่เจ้า
อืม เลขขึ้นขาพ่อใหญ่สิได้เลขกี่ดอกบัดนี้เบิ่งช่วยกัน
งาน
เอาเบิ่งพอลี่
เห็นบ่
เด้
แล้วลบไปไสล่ะวะ
ร้อนเว้ย
เห็นอยู่มืดบ่วะแม่นอยู่พี่ดอกกัดตัวพี่อยู่ข้างตัวข้างในเนี่ย
เออ
ปาดคือเอาคักแท้เนาะเนาะ
ว่าตอนเราเฮ็ดลง
อ้อ
มันหก
นี่คือนี่
มันหกบ่
เอาผลเอาอยู่
นี่หยังเนี่ย
เอาคือเห็นหาเก่าบ่น่ะ
ศูนย์นั่นชัดอยู่ดอก
คือเห็นหาเก่าสามเก่าจังซั่น
นี่เป็นศูนย์แล้วซั่นล่ะ
อืม
แม่นบ่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเก้าอยู่
เออ
แต่เก้าเก้าว่าเป็นนั่น
นี่แม่นนี่แม่นนี่แม่นคือเลขขึ้นเก่า
มันขึ้นจักมื้อแล้วอืม
หลายมื้อแล้ว
คือเก่าหาเธอ
อืม
ตัวน้อยเนาะ
มันซ้ำเบิ่งเลขต้นไม้ตัวนี้
เห็นแต่ส่องเบิ่งอยู่ต้นไม้
เอาเอาแป้งมาทาซะแหม
เห็นแต่ซุมปลูกต้นไม้เอาแป้งทาเฮ็ด
เออ
แปลงมาท่าคือต้นไม้
ออกหลอก
แต่ว่าเท่ากันใหม่เจ้
แล้วก็ส่อง
แต่ว่ามันชัดอยู่แต่ว่ามันเป็นอิหยัง
ศูนย์แล้วล่ะ
ไม่ว่าศูนย์มาเจ้ศูนย์อย่างน้อยเนาะ
แล้วพ่อใหญ่เรามั่นใจว่าเป็น
อืม
ใจว่าศูนย์
ศูนย์หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ศูนย์หยังเก่า
เฮา
กันพี่น้อง
ศูนย์เก่าผมว่า
เฮาหยังไปลงศูนย์นะ
อืมช่วยกันเนี่ย
ศูนย์เก้าเลยนี่แต่ว่าศูนย์คันมาฮอดนี่มันศูนย์นี่แต่ว่า
อืม
แต่ว่าอันนี้มันเห็นชัดอยู่นี่ชัดอยู่นี่
อืม
คือยังเขียนไว้แต่บ่ได้เขียนเด้อครับเด้อนี่
บ่แล้ว
อืมอืม
บ่ได้เขียนเด้อครับนี่มันแม่นอันนี้ เป็นว่ามันเลขเก่า
ว่า
แต่มันคือ
ว่าศูนย์แปดกับศูนย์เก้านี่ละ
เห็น
มันคือเก่ากลับหัวจังซี่ปันเดี๋ยวเขียนเลขเก่าจังซี่ทีนึง
ศูนย์แปดศูนย์เก้าพี่ว่า
เก่าผิดทางอยู่บ่แม่นหัว
เพิ่นยังว่าเลขเก้าไทยข่อยพุ่นเด้เพิ่นยังว่าอยู่
อันนี้คือเลขแปดได้เลย
เออ
ถ้าเชิงศูนย์แปดได้เลย
เอาพยาว่าศูนย์แปดพี่น้อง เอาตามพยาบาลล่ะ
คัน คันคอยเบิ่งเนี่ยคอยเบิ่งคอยเห็นเป็นสามชัดๆเลยสามมันสิยักขึ้นนี่นี่จี้แต่อีกกันเบิ่งมองอีกแบบหนึงตัวเดียวกันนี่มันสิเป็นเก้า
เดี๋ยวครับ
อืม
เป็นสองตัวในตัวเดียวกัน
เอาสนุกนะพี่น้องเนาะถ้าได้เลขดอกเพราะว่าไม่ได้เลขชุดอยู่ขาคนนี้ล่ะ
อ่าซ่องไป
พยาตีว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าไปสั่นละ
คุ้มซองเมืองขาดแล้วเจ้าหน้าที่เห็นทำเปลี่ยนนะ
เอาสั่นละ
ที่เป็นศูนย์ใดเฮาไปลง
อ่ะนะครับพยาว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าเล่าเบิ่ง
เออ
อ่าสำหรับครับชมกันมันกันเด้อนะครับสวัสดีครับ
เอามันขึ้นนี่ดีเลย